กับข้าวเช้าวันนี้ อันนี้แกงขี้เหล็ก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แกงขี้เหล็ก แต่เบสิกเลยคือมีน้ำพริกกะปิกับ ผัดพริกเผาใส่แคบหมู มีปลาส้ม เบสิกก็มีนี่ ผักต้มน้ำพริก ต้องรอให้คนอื่นเขากินหมดก่อนนะเรามากินทีหลัง คนอื่นเขากินทุกคนละ อันนี้ไข่คั่วเค็มแม่ทำอร่อยมากเลย เรียบร้อย แฟนทำกับข้าวอยู่ ตอนเที่ยงนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ กินก๋วยเตี๋ยวให้ดู ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะ มากินอวด <coughs> ว่าครัวแสนแซ่บทำมันอร่อยขนาดไหน ครับ เดินดีๆเลยดี อันเนี้ยแคบหมูมันจะแข็งไปหน่อย เอาแคบหมูมาผิดเจ้า อันนี้อร่อย อร่อยมากเลย หรือว่านานๆเรากิน อืม เคี้ยวไม่แตกเลยแค่หมู แต่ไม่ยากผัดน้ำพริกอร่อยอยู่แล้ว ได้ยินเสียงชัดไหมครับผมพูดเบา เพราะลูกหลับไม่อยากพูดเสียงดัง อันนี้เคี้ยวได้มั้ง เหนียวว่ะ ไก่คั่วเค็ม บ้านไหนทำบ่อยไหมครับ บ้านนี้ทำบ่อยมากเลย ผมว่ากินเล่นแล้วมันเพลินดี กับแกล้มอะไรเงี้ยมัน มันดี เนี่ยผัดหมูชิ้นใส่ อะไรกระชายอ่ะ เดี๋ยวนี้เหลือไม่กินตอนเที่ยง อืม พริกสุดครับ ใส่ฟักด้วย ไม่รู้เหมือนกัน แต่อร่อย มันจะหมดแล้วนะเดี๋ยวผม ซ้ำให้หมด ที่แรกคิดว่าเป็นหมูสามชั้นแต่ไม่ใช่ เป็นฟัก เปรี้ยวๆเดียว กินกับไข่คั่วเค็ม กินครบหมดทุกอย่างเหลือเหลือเนี้ยปลาส้ม รีวิวภาพวันนี้ พริก ผัดพริกเผานี้ถ้าจะให้อร่อยต้องเอาแคบหมูที่มันนุ่ม แบบว่ากัดแล้วแตกอะ แต่ว่าไม่ใช่แบบเหนียวอะไรเงี้ย แต่น้ำพริกอร่อย แต่มันก็ไม่ได้ แข็งทุกอันนะไม่ได้เหนียวทุกอัน โอ้ย ท้องกลางเลย อันนี้กินได้หน่อยหนึ่ง อันนี้แข็ง ชิ้นหนึ่งกินได้ประมาณนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เรามารีวิวให้ให้ให้ดูใหม่